Phoenix Tarot สองสามสามสอง สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากันในหัวข้อนะคะ มีคนอยากคืนดีนะคะ มีคนอยากคืนดีกับคุณนะคะ เขาเป็นใครมีลักษณะแบบไหน ขอให้ไพ่บอกทีนะคะ สาธุ สาธุ สาธุนะคะด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้านะคะ และผู้ที่พบเจอคลิป random นี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขออนุญาตท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ของผู้ที่พบเจอคลิป random นี้ด้วยนะคะ เปิดทางให้ลูกทีนะคะ มีคนอยากคืนดีกับคุณนะคะ เขาเป็นใครมีลักษณะแบบไหน ขอให้ไพ่บอกที ขอชัดๆ Nine of Wands โอ้เก้าไม้ ราชินีถือถ้วย The World ว้าว คนไกลค่ะ Seven of Wands นะคะ เป็นคนที่คุณและเขาเนี่ยอาจจะเคยบล็อกกันไปก็ได้นะคะ The Midday Sun นะคะ พระอาทิตย์เที่ยงคืน แปดไม้ Eight of Wands The Chariot โอ้ คนไกลจริงๆ The World The Chariot เนี่ย ต่างประเทศต่างชาติได้ หรืออาจจะเป็นคนที่แบบอยู่ห่างกันไปนะคะ ต่างจังหวัดต่างอำเภอก็ได้นะคะ ขออีกใบหนึ่งค่ะ Seven of Pentacles และ The Hierophant ไพ่พระ Seven of Swords เจ็ดดาบ The Tower Reverse นะคะ โอ้ โอเคนะคะ คนที่อยากคืนดีกับคุณนะคะ เป็นคนที่คุณและเขาเนี่ยอาจจะเคยมีปัญหากันไปนะคะ บางคนอาจจะบล็อกกันไปนะคะ บางคนอาจจะไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะคะ แต่เขายังจับไม้ไว้ไม่ปล่อยนะคะ เขายังคงคิดถึงคุณ เขายังรอเวลาที่ได้พบเจอกับคุณนะคะ เพราะคุณคือใครคะเนี่ย คุณดูสิ ไพ่ใหญ่มากนะคะ The World คุณเป็นทุกสิ่ง คุณเป็นทุกอย่างนะคะ คนละ deck ก็ยังออก The World นะคะ คุณเป็นราชินีถือถ้วยอ่ะ คุณเป็นคนที่เขารัก คุณเป็นคนที่มีความน่ารัก มีเสน่ห์ มีเมตตานะคะ ราชินีถือถ้วย อ่อนหวาน อ่อนโยน จริงใจนะคะ เขายังแอบสืบ แอบส่อง แอบตาม แอบดูคุณอยู่นะคะ ไม่ปล่อยนะ ดูสิ เจ็ดไม้นะคะ เนี่ยเขาอยากกลับมาคืนดี และเขาจะพยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อให้เขากับคุณได้กลับมาวนเวียน กลับมาเริ่มต้นนะคะไพ่พระ Hierophant นะคะ บางคู่บางคนอาจจะเกิดในลัคนาราศีพฤษภได้อะเขาอยากจะกลับมาทำทุกอย่างให้ชัดเจนถูกต้องกับคุณนะคะทำให้ถูกต้องตามประเพณีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ The Midday Sun นะคะ พระอาทิตย์เที่ยงคืนนะคะ คุณคือคนที่เขาแบบ เรารู้สึกว่าคุณและเขาน่าจะอยู่ในชีวิตของกันมาสักพักแล้วล่ะนะคะนะคุณเป็นทั้งพระอาทิตย์ คุณเป็นทั้ง The World โลกทั้งใบของเขาเลยอะนะคะแปดไม้นะคะเขาอยากสื่อสารเขาอยากทำอะไรทุกอย่างให้ชัดเจนกับคุณนะคะ The Chariot บางคู่บางคนอาจจะเกิดในรา ขออภัยค่ะ บางคู่บางคนอาจจะเกิดในลัคนาราศีกรกฎได้นะคะนะเนี่ยคนคนนี้นะคะอยากจะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ อยากจะทำทุกอย่างให้ชัดเจนนะคะ และก็อยากไม่ยอมปล่อยคุณอะนะคะ คุณคือคนที่เขารอค่ะเจ็ดเหรียญคุณและเขาอาจจะรอคอยกันมานานแล้วอะนะคะ รอคอยกันมานะคะ มันทำให้เขารู้สึกแบบ อยู่ไม่ได้แล้วอะไพ่พระคิดถึงคุณมากอะเจ็ดดาบแอบสืบแอบส่องแอบตามนะคะ แอบดูรอคอยคุณอะนะคะเนี่ยเห็นไหมตาเขาส่องเขาส่องคุณตลอดอะนะคะคุณและเขาอาจจะเคยจบกันไป แต่ว่ามันน่าจะนานแล้วแหละบางคู่มันถึง reverse นะคะ มันไม่ใช่แบบ คือเพิ่งจะจบกันอะนะคะ มันคือเขารอเวลานะคะ last quarter moon นะคะ รอเวลาบางคนอาจจะบล็อกกันไปนะคะ King ถือถ้วยยังรักคุณ ยังรอคอยคุณ Hanged Man นะคะ ยังติดอยู่กับคุณ ยังคงคิดเรื่องของคุณวนเวียนอยู่ในหัวของเขาอะเด็กถือถ้วยนะคะ เนี่ยเขาอยากจะมาง้อขอคืนดีกับคุณค่ะ เด็กถือถ้วยคือการนะคะ เอาถ้วยมาง้อ เอาถ้วยมาคืนดีนะคะ อยากจะทำอะไรให้คุณมีความสุข เขาเสียใจมากน้ำตาไหลซึมเลยนะคะ หากเขาเคยทำให้คุณเจ็บปวดใจนะคะนะเขาเสียใจและ The Fool อยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะอ่า Three of Cups อยากจะกลับมาคืนดี อยากจะมีความสุขร่วมกันกับคุณนะคะ หลังจากที่บางคนเนี่ยอาจจะเคยไม่เข้าใจกันนะคะ แต่คุณก็ยังเป็นที่หนึ่งอะ The Empress คุณยังเป็นคนที่เขารักนะคะ ขอบคุณทุกการเม้นต์การแชร์ การไลค์ การ Subscribe นะคะ ฝากกดเม้นต์ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ขอให้คุณสุขสมหวังนะคะ มีความรักที่สมสมหวังแล้วก็สำเร็จทุกประการนะคะ ขอบคุณมากค่ะ